สบายดี กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็ไปชมวิวแล้ว ตอนนี้ มานับเสื้อผ้า เราสิมาเบิ่งแหน่ว่าเราเอาอิหยังมาแหน่ คุณตาล ถุงซีทูสมิธ เสื้อ อ่า เสื้อผ้าที่เราเอามาที่ว่ามันแบบของเบาเบาแม่นบ่ มื้ออื่นเราก็สิใส่ของโคลัมเบียสีชมพู แขนยาว ข้อดีของโคลัมเบียนี่นะ แบรนด์ของเขาอ่ะ มันเบาสบาย มันก็มันก็เป็นผ้า ผ้าที่ยืดหยุ่นได้ มันเป็นผ้าที่ยืดหยุ่น มันยืดได้ได แล้วมันก็ใส่สบาย มันเบา ข้างในมันก็สิมีซับในให้เรา เป็นตาข่าย เป็นเหมือนคล้ายๆตาข่าย เป็นแบบนี้ มันเป็นรูระบาย สองข้างเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา อ่า เขาเจ้ามีกระเป๋าให้สองอัน มีกระเป๋าตรงนี้ เอาไว้ใส่เงินใส่หยังจั่งซี้ ก็ใส่ กระเป๋าข้างนี้ อ่า กระดุมของเขามันเป็นกระดุมแบบแม็กเด้อ กระดุมแม็ก มันเป็นกระดุมแม็ก เราซื้อมารอบนี้ไซส์ เอ ไซส์ ไซส์ L ซื้อ ซื้อมาช่วงที่ว่าเขาโปรลดพอดี ของโคลัมเบียเนี่ยใช้ดีแรง ถือว่าดี ดี ดีแรงเลย เพราะว่ามันเบา แล้วก็กางเกงของ Decathlon เบาคือกัน เป็นผ้าแรงสบาย ของข้อยมีอยู่สองตัว เพราะว่าตอนนี้ตัวหนึ่งมัน มันใส่แล้วมันเปียกย่างขึ้นมาแม่นบ่ อันนี้เป็นขายาว อันนี้มันถอดขาได้ มันถอดขาได้แบบ มันเป็นทั้งขายาวขาสั้นก็ได้ เราสามารถสิเป็นขายาวก็ได้ขาสั้นก็ได้อันนี้ ของ Decathlon ซื้อมาก็ประมาณพันปลายปลายนี่แหละ จื่อบ่ได้แล้ว ซื้อมาโดนแล้ว แขนยาวก็เป็นโคลัมเบียคือกันเด้อ สีแดง กันหนาว กัน กันอุ่น กันหยัง อันนี้อุ่นแรง ยอมรับเลยว่าอุ่นแรง อุ่น อุ่นดี อันนี้เราพับเสื้อผ้าไว้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเราเตรียมตัวก็สิลงแต่เช้า กระเป๋า กระเป๋า เออ เราก็สิมาเว้าเรื่องกระเป๋าเนาะ กระเป๋านี่ดีคักเด้อ มันจุได้สี่สิบสี่ลิตร ถือว่าดีคักเดะกระเป๋านี่ เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยสิมาอัดคลิปแยกออกไปอีกต่างหาก วิดี แต่เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวโพด เดี๋ยวตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวข้อยสิเมี้ยนของเมี้ยนผ้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิเตรียมตัวลงแต่เช้า เพราะว่ารถ เพราะว่า ให้เขาเจ้ามารับ เพราะว่าข้อยสิไปซื้อตั๋วรถไฟอีก เพราะว่านี่ เดี๋ยวมันสิบ่ทัน เพราะว่าเขาเจ้าว่ารถไฟมันสิเบิดตอนประมาณเที่ยงครึ่ง ก็เลยสิฟ้าวลงไป แต่บ่รู้ว่าสิฮอดบ่ จักสิฮอดยามใด เพราะว่าทางมัน มันชันโพด